Gotta catch 'em all.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาเล่นเกมเดิมเลยนะครับ เกม Case Animatronics โอ้ย กูพูดถูกสักทีแหม โอ้โห มัน EP 3 นะ เพราะฉะนั้นผมต้องหลบแป๊บหนึ่งเมื่อกี้วิ่งหนีมา แล้วก็เรามาต่อกันที่เดิมเลยอะไรวะ ค้นหาชุดสะเดาะกุญแจในห้องเก็บหลักฐาน ผมรู้ละจาก EP ที่แล้ว วิ่งกลับแล้ว <laughs> ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม เห็นเหมือนกันใช่ไหม เออ เห็นเหมือนกันก็รู้ รู้หน้าที่หลบดิจ้ารออะไร ดูก่อน จบเลยแล้ว มันไปไหนแล้ววะ โอ้แน่มะ เจ้าหมาน้อย ไอ้เต่า อยู่ไหนวะ โอ้โห มึงยืนนิ่งเกิน ไป โอ้โห มันเข้าห้องกูด้วย ไปเฮ้ย มึงทำกูทำอะไรให้มึงเนี่ย แบตหมดเดี๋ยวแบตหมด เฮ้ย ตัวกูนี่เสียงหายใจคอกแคกคอกแคก ไปเฮ้ย เชื่อกู แล้วมันออกมาห้องกูด้วย ใจเย็นนะคุณผู้ชม พอดีผมกลัวมันอะ มันเริ่มแบบเดินไปเดินมาแล้ว ไปเฮ้ย สวย ออกเลย ไปให้เร็ว ไปให้เร็ว ไม่เอาเหมือนช็อตเมื่อวานแล้วนะ คลิปที่แล้วอะ น่ากลัวชิบหาย เราควรฟังเสียงเท้าดีๆ เชี่ยมันตามหลังมา เชี่ย โอ้โห ค่อยตัดออกเอา มาต่อ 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 เมื่อกี้ไม่น่าตายเลย ห้องนี้ดิ เปิดดิ เชี่ย เปิด ปิดดีรออะไรเล่า กูจะผ่านได้ไหมเนี่ย หุ่นยนต์แม่งเดินทั่วเลยอะ ขอเฮ้อะผ่านให้ได้ วันนี้กูขอได้สะเดาะกุญแจก็พอแล้วได้ชาร์จแบตกูพอใจเลย มาเรากลัวอะไรสู้ดิโหระดับผมแล้ว ตายปล่อยแม่งฮะแม่งเดินทั่วขนาดเนี้ย เป็นกูกูยอมไหม เฮ้ย ท่าไม่ดีแล้ววะ เสียงเท้ามันใกล้มาก ไม่เราไม่ควรวิ่ง ไม่ควรก็เฮียแล้ว <laughs> ทุกคนเห็นผมเนี่ย กิมตัวไร มันไปแล้ว เราควรตรงไปข้างหน้า อยู่ห่างๆกล้องไว้ มันลงมาแน่เลย เชี่ยแล้วไง เชี่ยหนีไม่พ้น ลูกพ่อวิ่ง เรายอมแล้วกัน ยอมไป โอ้ มันไม่ผ่านจริงว่ะ ยอมอ่ะไม่ยอมหรอกกูอ่ะ กลับที่เดิมเลย มา ทีนี้ผมกล้าสู้ละ กูไม่กลัวละ มาดิ กูไม่กลัวมึงละ กูไม่กลัวมึงละ กล้าพูดเลยกูไม่กลัวมึงละ มึงจะเล่นกูอย่างนี้ใช่ไหม ได้ดิจะวิ่งสู้มึงนี่แหละ ที มาขำน้อยนี่ไม่จะไม่ให้พี่ผ่านเลยหน่อยอะ โอ้โห กูไม่กลัวละเฮียนะ ไม่มีเฮียอะไรเราต้องไปเปิดห้องบินก่อน เอ๊ะ อย่าขยับ ใจเย็นเปิดไปแล้ว
Lock is broken. The pick locks from the evidence storage could solve the problem. I think I'm starting To understand where these giant toys came from. Evidence from one of the cases.
เชี่ย
Explains a lot.
กูยอมเลยดีกว่า โอ้ โห มาต่อ ต่อกันเลยต่อเลย เรื่อยๆไป
The tablet battery is empty. Remember, there was a charger in Ben's room.
ถ้ารอบนี้กูไม่ได้กูเลิกเลยเลิกจริงนะ ผมขอเงียบสักแป๊บนึงอาจจะเงียบบางช่วง ไม่สนแล้วแหละบอกก่อน คือเลิกเลยนะไม่ยุ่งแล้วนะเกมนะถ้าไม่ผ่านนะ มึงจะโกงไป ผมว่าจะหาเกมใหม่เล่นอยู่ <laughs> โอ้โห ออกไปเลย มันไม่อยู่มันไม่อยู่
Lock is broken. The pick locks from the evidence storage could solve the problem. I think I'm starting to understand where these giant toys came from. Evidence from one of the cases. That explains a lot.
มันมาละ กูยอมมันจริงๆเลยวะ อือหือ มากันสองตัวเลย มาแล้วแหละ กูยอมเลยวะ ท้อเลยอ่ะ ผมยอมละไม่เอาละเกมนี้ ถือว่าผมขอโทษด้วยกันผมว่าผมเลิกแค่นี้ดีกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเดินทั่วเลยว่ะกูยอมจริงว่ะ งั้นเดี๋ยวผมหาเกมอื่นเล่นดีกว่า ไม่ไหวว่ะเกมนี้ต้องขอยอมแพ้แล้วกัน ไป